วันนี้ได้มีการประชุมของพรรคเพื่อไทยนะครับ ซึ่งที่ประชุมก็ได้หารือกันในถึง กรณีที่มีการ พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่ง ที่ประชุมเองก็ได้ รับคำชื่นชมจากประธานในที่ประชุมว่า ได้ร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะนำเสนอหลักการและเหตุผล ตลอดจนข้อเท็จจริงที่เสนอให้แก้ ร่างรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะมาตรา สองเก้าหนึ่ง ให้มีสภาร่าง และที่สำคัญก็ทำให้สามารถ เอาเหตุผลนี้ ไปชนะใจของสมาชิกวุฒิสภา ไม่ว่าจะเป็นแบบ เลือกตั้งหรือแบบสรรหา รวมทั้งสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้านอย่างพรรคภูมิใจไทยทำให้เสียงเนี่ยมาโหวตให้ถึง เก้าสิบเก้า เสียง และนี่คือสิ่งที่ทางประธานในที่ประชุมได้ มีการชื่นชมสมาชิก รวมทั้งการอภิปรายในสภาก็เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับ และก็สมาชิกก็สามารถดำเนินการ รักษาองค์ประชุมได้เป็นอย่างดี ส่วนเรื่องที่สองครับ กรณีที่ สมาชิกได้ นำข้อมูลมาแจ้งอย่างที่ประชุมว่า ได้มีกลุ่มบุคคล ออกไปเคลื่อนไหว ตามในย่านปริมณฑลหลายจังหวัดรวมทั้งในหลายพื้นที่ ว่าการที่มีรัฐบาลรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยได้เสนอร่างนั้น เป็นการที่จะแก้ไข ที่จะกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมถึง บางกลุ่มเนี่ยไปพูดถึงถึงการล้มล้าง นี่คือสิ่งที่เป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง ซึ่ง ในที่ประชุมพรรคก็เลยมีมติ นะครับ เพื่อป้องกัน ที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยบิดเบือนข้อเท็จจริง ในประเด็นที่จะมีการแก้ไข โดยมีมติให้สมาชิกพรรครวมถึงสมาชิกพรรคที่เป็น กรรมาธิการวิสามัญของรัฐสภาในการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับ ห้ามแก้ไข หมวดสถาบันเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ รวมถึงก็จะทำ ป้าย ทำแบนเนอร์ ว่าสมาชิกของพรรคเพื่อไทยนะหรือพรรคเพื่อไทยสนับสนุนให้กรรมาธิการวิสามัญนะครับ ห้ามแก้ไขสถาบันหมวดพระมหากษัตริย์โดยเด็ดขาด อันนี้ก็จะมีการติดไปทั่วประเทศนะครับ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดและกลุ่มบุคคลที่เป็นฝั่งตรงข้ามรัฐบาล และกลุ่มบุคคลที่เป็นเครือข่ายในการที่จะปกป้องรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ แล้วโยนบาปมายัง พรรคเพื่อไทยและรัฐบาล ว่าจะดำเนินการแก้เพื่อให้มีผลกระทบต่อสถาบัน อันนี้เป็นสิ่งที่จะมีการดำเนินการในเชิงรุกเพื่อทำความเข้าใจพี่น้องประชาชน แล้วขอให้สส รวมทั้งสมาชิกแต่ละพื้นที่ไปทำความเข้าใจกับประชาชน รวมทั้งติด แผ่นป้ายนะครับ และก็แผ่นแบนเนอร์ในข้อความที่เราสนับสนุนไม่ให้มีการแก้ไขหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ เรื่องต่อมาครับ เป็นเรื่องที่สาม ที่มีการออกมาแสดงความคิดเห็นของสมาชิก ในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่า จะมีการนำเสนอให้ ยุบหรือยกเลิกศาลปกครอง รวมถึง ยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญอันนี้คือเป็นความคิดเห็นของสมาชิกบางคนซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่เกิดความกังวลใจว่า ขณะนี้การร่างรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเรื่อง ของการที่จะมีกรรมาธิการเสนอ ในการพิจารณา ให้มีการสรรหา รวมถึงมีการเลือกตั้งสสร การแก้รัฐธรรมนูญนั้นเป็นเรื่องของสสร การเสนอความเห็นส่วนตัวในลักษณะที่มีผลกระทบ จึงขอให้สมาชิกโดยขอร้องนะครับ ว่าอย่าไปสัมภาษณ์ในลักษณะเป็นการชี้นำ และเป็นการสัมภาษณ์ในลักษณะที่ความเห็นส่วนตัวที่ไม่สอดคล้อง กับการที่เราจะมีการเลือกตั้งสสรเพราะสสรเป็นผู้ที่มี สิทธิ์นะครับเป็นผู้ที่ดำเนินการในการยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นการพูดในลักษณะที่เป็นอย่างนี้เนี่ยโดยการที่เป็นความคิดเห็นไปก่อนเนี่ยถือว่าเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่ทำได้แต่มีผลกระทบต่อพรรคเพราะฉะนั้นจึงขอห้ามให้สมาชิกหยุดไปลักษณะไปการดำเนินการแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่เป็นกระทบกับองค์กรอื่นๆโดยที่ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียคือไม่ไม่ไม่ได้มีส่วนในการที่จะไปยกร่าง นะครับคือลักษณะเหมือนไปล้ำหน้าสสรอันนี้ก็เป็นการขอร้องนะครับว่า ในการแสดงความคิดเห็นอย่างนี้เป็นลักษณะที่ไม่เป็นผลดีกับพรรคเพื่อไทย รวมถึงการที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนำไปขยายผลแล้วกระทบกับองค์กรอื่นๆเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันนี้ทางสมาชิกจึงขอร้อง นะครับทางที่ประชุมพรรคได้ขอร้องให้สมาชิก หยุดในการลักษณะที่ไปให้แสดงความคิดเห็นว่าจะแก้มาตราไหนนะครับแก้เพื่อจะยุบองค์กรหรือองค์กรหรือหน่วยงานอะไรเนี่ยควรจะต้องเลิกดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายเป็นประเด็นที่ มีการพูดถึงที่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ย นะครับ ได้มีการประชุม ที่หาดใหญ่ รวมถึงในการประชุมในพื้นที่ภาคใต้ แล้วออกปฏิญญาหาดใหญ่ ซึ่งมีการ ออก ปฏิญญาถึงแปดข้อแต่ลักษณะการออกปฏิญญา ของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่นะครับ ก็อยู่ในวังวนเดิมๆคือการกล่าวหา พรรคเพื่อไทยการกล่าวหารัฐบาลรวมถึงการน่าจะกล่าวหาพันตำรวจโททักษิณ เป็นเรื่องของการทำการเมืองลักษณะแบบเก่าๆซึ่งเราเองเนี่ยนะที่เป็นพรรคแกนนำรัฐบาลเนี่ยรู้สึกผิดหวัง กับการออกปริญญาแปดข้อของพรรคประชาธิปัตย์ ที่ลักษณะไม่มีการสร้างสรรค์หรือเสนอผลประโยชน์ หรือนโยบายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเลยในการตรวจสอบการทำหน้าที่ของรัฐบาลในฐานะฝ่ายค้านที่ดีเนี่ยแต่ลักษณะออกไปลักษณะการที่จะเป็นการกล่าวหากลุ่มบุคคล ไม่ว่าพันตำรวจโททักษิณกล่าวหาการทำหน้าที่ของรัฐบาลรวมถึงแม้แต่รวมรวมถึงการทำหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยในลักษณะการที่ออกมาเป็นการกล่าวหาในทางที่ลักษณะเหมือนการจินตนาการไปก่อนแม้แต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ก็บอกว่าแก้เพื่อคนคนเดียว นะครับแก้ เพื่อ แทรกแซงองค์กรอิสระบ้าง รวมถึง แก้ ในลักษณะเพื่อประโยชน์ของ พรรคแกนนำรัฐบาลหรือรัฐบาลเท่านั้นอันนี้ลักษณะเหมือนผมมองว่าตีตนไปก่อนไข้ทั้งที่จริงๆแล้วการแก้รัฐธรรมนูญนั้นเป็นเรื่องของสสรจึงอยากเรียนพี่น้องประชาชนว่าวันนี้ เหมือนลักษณะที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับยังไม่หลับเลยแต่ฝันไปก่อน ว่าจะแก้อย่างโน้นแก้อย่างนี้ทั้งที่วันนี้นะครับการดำเนินการออกลักษณะอย่างนี้ผมมองว่าเป็นแค่เกมการเมืองไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนรวมถึงเป็นการดูถูกประชาชนเกินไปในกรณีที่การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเพราะมีการสสรต้องมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนวันนี้จึงไปคิดแทนประชาชนคิดไปก่อนผมไม่แปลกใจนะครับว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย เชื่อว่าถ้าประชาธิปัตย์ดำเนินการและค้านแบบนี้ คงจะได้สสน้อยกว่าเก่าแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่มีการประชุมอย่างนี้แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ก็มีแค่นี้ครับวันนี้ครับ มีคำถามไหมครับ